จ้าจอจานซ้ายดีตอสิงกี้ดังจอช้างวิ่งหนีตอโซ่ล่างดีชอจะเชอคู่กัน พหญิงโสภาชอสดาสวมบรรดาบรรดาคนหันก็ผ่านเข้ามาดอก ต่อบนโทหน้าข่าวตาผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองโดดิกต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุ้มตะทุ้งแบกขนต่อทหารอดทนอดทนค่านิยมและหนูขวักไขว่จะไปไม้ทับขมตะปาตากลมตะพึ่งคำลังตะฝาทนทันตะวันดันตั้งฟ้าฟ้าจะอาจจังซอฟ้องเรากลางไป ยอมาคึกคัก ตัวยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือพายไปลิงไต่ราวมาแหวงยุงยาสอชลาเงียบเหงาตอตะสีหนวดยาวตอเสือดาขนอกเอาหีบใส่ เอาหีบใส่ผ้าลอจุลาตับ ก็ ย สำเภากลางไป อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนจอจุฬาพระผยองนะลูก
เธออยู่ตรงแทบเปลว
ออ่างเนืองนอง
อ่างยังงองแต่ถ้าคุกตาเตอร์